พาไปเก็บเห็ดค่ะ เห็ดปลวกบ้านเราเรียกเห็ดปลวก แต่ว่าที่อื่นเขาอาจจะเรียกเห็ดโคนนะ แล้วแต่ที่นี่คือบ้านแจ้งน้อยตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธรนะคะ พาเข้าป่าชุมชนดงมัน นี่คุณผู้ชมคะ เห็ดปลวกรากเขาจะยาวนะ ก็ต้องงัดลึกๆหน่อยดึงเอาขึ้นมาค่ะ เสียมนะคะ ใช้เสียมนะ เปิดใบไม้ขึ้นมาหน่อย เจอเห็ดโผล่ขึ้นมาจากดิน ก็ต้องงัดลงไปลึกๆ เพื่อให้ดึงขึ้นมานะคะ ดอกเขาก็จะขาวอุ้ยนี่เกิดเป็นซุมเลยค่ะ เนี่ยเห็ดปลวกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ อย่างนี้นะ เจอสักกลุ่มหนึ่งเนี่ย พอเลยอะ่ะ หลายตังเลยอะ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วดอกตุมๆอย่างนี้นะคะ รสชาติหวานกรอบ โอ้โห บ้านชุมชนป่าดงมันนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ถามว่าได้มาแล้วเอามาทำอะไร บางคนก็ขายค่ะ กิโลละ500แล้วนะคะ ตอนนี้
อืม
บางคนก็เอามาทำรับประทานในครัวเรือน อันนี้ก็แล้วแต่อู้หูดอกสวยมุสวยมากเห็ดปลวกออกแล้วนะจ๊ะ ใครจะหาเห็ดปลวกก็หมายถึงหาตามตลาดนะคะ ได้ช่วงนี้เลย เฉลี่ยกิโลละ500นะคะ ช่วงนี้ วิธีการทำก็ต้องขัดเอาดินออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาตัดมาหั่น ผัดน้ำมันหอยก็ได้ หรือจะเอาไปลวกทานสดๆก็ได้ ต้มกับน้ำปลาก็ได้นะคะ นี่ ง่ายๆ ต้มจิ้ม ต้มทานเฉยๆเนี่ยก็หวาน บางคนบอกว่าเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงถ้าหาได้นะ ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ผัดน้ำมันหอย โอ้ ไปอีสานช่วงนี้นะคะ จะมีเห็ดปลวกไปเมืองกาญเพชรบุรีก็มีนะเห็ดปลวกเนี่ย แถวหนองหญ้าปล้องอะไรพวกเนี้ยนะคะ คุณป้าสาคุณป้าบุญสาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าปีนี้เนี่ยฝนไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เห็ดในป่าออกช้า แล้วก็มีน้อยกว่าปกตินะคะ คนในพื้นที่และต่างจังหวัดก็เข้าไปหาในป่าดงมันเยอะทำให้ราคาเห็ดปีนี้พุ่งขึ้นไป 500 บาทต่อกิโลกรัม เทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 350 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
อันนี้ก็เอามายำใส่ไข่มดแดงนะคะโอ้ยแต่ละเมนูคืออยากกินเถอะเนาะค่ะนี่
อ่า โอ้โห